เจริญพรญาติโยมทุกคนทุกท่านเนอะนี่ก็ทำโรงทานถวายพระภิกษุสงฆ์สามเณรโดยพระเดชพระคุณ
ใส่เลยพระอาจารย์
หลวงพ่อ นะนี่ บาทนี้ก็ท่านโอ้สุดยอดโยมเอ้ยทำอาหารรสเด็ดนี่ นะเพื่อที่จะถวายแด่พระภิกษุสงฆ์สามเณรผู้ปฏิบัติธรรมนะปฏิบัติดีปฏิบัติชอบประกอบด้วยศีลาสุตตาธิคุณนะ มีสติปัญญาสามารถฉลาดเฉียบแหลมโยมเอ้ยนี่ก็เตรียมบริเวณตรงนี้ นะนี่ท่านเก่งมากเลยนี่อันนี้ก็ส่วนผสมโยมนี่ มีญาติโยมมาร่วมกันทำบุญนะที่มหาวิทยาลัยสงฆ์บุรีรัมย์ของเรานี้อันนี้ก็คณะครูอาจารย์นิสิต นะท่านได้เตรียมนะเพื่อที่จะนะ ถวายอาหารแด่พระภิกษุที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ
เดี๋ยวไปใส่ตอนไหน
นี่เนอะโยมเนอะเนี่ยนี่ก็ส่วนผสมของผัดไทยโยม เนี่ยนี่ก็น่าจะเป็นเขาเรียกว่าไอ้
ผัดไทยอเจ้า
เต้าหู้เนอะเต้าหู้
ผัดไทยอเจ้า
ผัดไทยอเจ้าโอ้ นี่เนอะโยมเอ้ยเราเอานี่ก็มุมัดสนามโยมนะ หน้าตาดีทำอาหารอร่อยนะ เก่งมากเลยโยมนี่ก็จะมีส่วนผสมนะมีทั้งกุ้งแห้งมีทั้ง
ถั่วพาสเจอร์ไรซ์ถั่วตา
ถั่วตำ ถั่วตำนี่ก็ไข่ต้มโอ้ไข่ทอด
พระอาจารย์ค่ะ
นี่เนอะนี่บานนี่ประเด็นว่า นี่โยมนี่อาหารเนอะนี่ที่เตรียม นะกิทาให้อาหารคือการให้กำลังโยมให้พละกำลังนะ แด่พระภิกษุสงฆ์นะที่ปฏิบัติธรรม เจริญพรญาติโยมทุกคนทุกท่านเด้อ